สวัสดีคุณผู้ชมครับกีฬาโดนๆกับผมแชมป์พีรพลนะครับตอนนี้ ปีนี้ทีมที่น่าจะเป็นทีมเบอร์หนึ่งของโลกในยุโรปแน่นอนน่าจะเป็นไบเอิร์นมิวนิกที่ประเทศเยอรมันเพราะว่ามีลุ้นเป็นทั้งแชมป์ลีกเป็นทั้งแชมป์ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่าแชมป์ยุโรปแล้วก็แชมป์นี่ก็คือบอลถ้วยของเยอรมันนะครับเดียเบโพคาวนั่นเองไบเอิร์นอยู่ในรอบรองถ้าชนะเมื่อคืนนี้บอลถ้วยก็จะเข้าชิงปีนี้มีลุ้น3แชมป์จะทำได้ไหมจัดไป บาเยิร์นนะครับในชุดแดงเข้านาทีที่30โทมัสมูลเลอร์กองหน้าทีมชาติเยอรมันโขก 1-0 ฮะ แต่เข้าครึ่งหลัง15นาทีครับเบรเมนในชุดขาวก็พยายามจะกดดันนะฮะ โดนกดดันบาเยิร์นสกัดดูเข้าประตูตัวเองครับเป็น 1-1 ฮะแต่กรรมการบอกว่าเบรเมนไปฟาวล์เนี่ยไปกระชากคอเขาลูกนี้ไม่นับนะครับบาเยิร์นยังคงนำอยู่ 1-0 แล้วก็9นาทีต่อมาวีดาวไปทะลึ่งพุ่งกรรมการก็ทะลึ่งเป่าฮะก็ได้จุดโทษ มูลเลอร์เบิ้ลเข้าไปฮะบาเยิร์นชนะไป2-0นะฮะ นัดชิงถ้าไม่มีอะไรผิดคาดน่าจะเข้าไปเจอกับดอร์ทมุนด์ มันกันแบบสุดๆนะครับอีกข่าวหนึ่งครับเลโอเนลเมสซี่นะครับ มีภรรยาแล้วมีลูกแล้วแต่ว่างานเข้าครับงานเข้าเพราะนางงามนะฮะและนางงามเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องหน้าสวยนะครับเขามีนางงามแบบนี้ฮะ <laughs> นางงามก้นสวยเมื่อนางงามก้นสวยมาปลื้มทางด้านของเมสซี่เนี่ยดีกรีในความปลื้มเยอะมาก อาจจะปลื้มเซ็กซี่ขนาดไหนคนนี้อาจจะ happy ฮะ แต่คนนี้เนี่ย ไม่ happy แน่นอนดูนะ นี่คือซูซี่คอร์เตสนางงามก้นสวยหรือว่ามิสบัมบัมนะครับเธอชอบเมสซี่มากก็เลยโพสต์รูปที่ตัวเองใส่เสื้อของบาร์เซโลนานะครับบางครั้งก็โพสต์รูปแบบ โดยมีรองเท้าสตั๊ดของเมสซี่อยู่ข้างๆด้วยเรื่องแบบนี้ไม่พลาดสายตาของภรรยาเมสซี่ครับอันโตเนโล ร็อกคุโซก็เลยประกาศว่าจะขอถ่ายเซ็กซี่บ้างไม่ใช่นะครับล้อเล่นเธอบอกว่าโอ้โหเห็นแบบนี้แล้วมัน หึงมันหึงว่าแล้วครับภรรยาของเมสซี่ก็เลยบล็อกฮะบล็อกอินสตาแกรมของนี่แหละฮะมิสบัมบัมเพื่อเมสซี่สามีของเธอจะไม่มีโอกาสได้เห็นภาพเซ็กซี่จากเธอแบบนี้อีกโหด ก็ แฟนอาจจะลืมคิดไปนะฮะว่าไปบล็อก เมสซี่ไม่เห็นเมสซี่ก็อาจจะไปยืมมือถือเพื่อนมาดูก็ได้นะยิ่งไปห้ามผู้ชายนี่ยิ่งน่ากลัวนะฮะสุดท้ายถ้าเกิดคุยกันและเข้าใจกันเนี่ยไปแสดงอาการหึงหวงแบบนี้อาจจะ มิสเซ็กซี่เขาอาจจะได้ใจนะนี่ก็คือปัญหาของคนดังแล้วก็คนรวยนะฮะก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะครับมีลูก2คนแล้วไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะครับ